จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงตลอดทั้งวันทำให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดยโสธรหันมายึดอาชีพเสริมด้วยการเผาข้าวหลามกะทิสดขายตามริมถนนสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะ จังหวัดยโสธรสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงตลอดทั้งวันส่งผลดีต่อชาวบ้านหนองคูตำบลหนองคูอำเภอเมืองที่พลิกวิกฤตภัยหนาวให้เป็นโอกาสด้วยการหันมายึดอาชีพเสริมเผาข้าวหลามกะทิสดขายตามริมถนนสายอรุณประเสริฐยโสธรอำนาจเจริญสร้างรายได้เป็นอย่างดีเฉลี่ยชาวบ้านจะมีรายได้สูงถึงวันละประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทโดยจะมีลูกค้าที่ขับรถผ่านไปมาแวะลงมาเลือกซื้อข้าวหลามกับชาวบ้านไปรับประทานกันอย่างต่อเนื่องยิ่งช่วงนี้อากาศยิ่งหนาวนะคะก็ยิ่งทำให้ขายดีค่ะส่วนรสชาติของข้าวหลามเผาที่นี่จะมีความอร่อยหวานมันเค็มราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่กระบอกละ 60 บาทไปจนถึง 80 บาทต่อ 1 กระบอกค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสภาเกษตรกร 20 จังหวัดภาคอีสานเปิดเวทีเสวนาวิชาการเพื่อหาทางรอดให้กับเกษตรกรหลังจากภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ทำลายผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งในโซนอีสานเหนือ
สภาเกษตรกรเปิดประชุมเวทีเสวนาทางวิชาการสภาเกษตรกรภาคอีสานมีประธานเกษตรกรจากทั้ง
เพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่
20 จังหวัดภาคอีสานตัวแทนเกษตรกรระดับตำบลเข้าร่วมกว่า
ไม่ว่า ใน
300 คนเพื่อหาทางรอดหลังภัยพิบัติต่างๆ
ระยะ สมาชิกสภาเกษตรกร
ได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตร
เลือกตั้ง มาอยู่
เกษตรกรต้องสูญเสียทั้งผลผลิตและรายได้
จุดแรก
ขาดทุนเป็นปัญหาหนี้สินจำนวนมากโดยทางสภาเกษตรกรเครือข่าย 20 จังหวัดภาคอีสานลงความเห็นที่จะนำเอาพืชเศรษฐกิจมาส่งเสริมในพื้นที่ภาคอีสานเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะสร้างพลังงานทดแทนได้ด้วยคือปาล์มน้ำมันหลังทดลองปลูกแล้วในบางพื้นที่เห็นผลเกษตรกรมีรายได้ประจำซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของเกษตรกรเพื่อที่จะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับเกษตรกรภาคอีสานทั้งหมด ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ระบุว่าพืชเศรษฐกิจอย่างปาล์มน้ำมันเป็นพืชทางเลือกใหม่ซึ่งการดำเนินการต้องมีความรู้เชี่ยวชาญอย่างมากแต่ทั้งนี้มั่นใจว่าเกษตรกรซึ่งอยู่ในสายเลือดคนไทยทุกคนน่าจะส่งผลให้การทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือพืชต่างๆประสบความสำเร็จได้ค่ะ มาดูทางด้านของประมงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะออกตรวจสอบคุณภาพน้ำหลังปลาในสระน้ำทยอยตายจำนวนมากโดยไม่ทราบสาเหตุผลการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะพบค่าออกซิเจนในน้ำต่ำเกินไปประกอบกับช่วงนี้มีอากาศหนาวเย็นทำให้ปลาปรับตัวไม่ทันค่ะ ประมงจังหวัดบุรีรัมย์ตรวจสอบคุณภาพน้ำสระน้ำโคกหัวควายตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองหลังปลาของชาวบ้านทยอยตายโดยไม่ทราบสาเหตุเฉลี่ยวันละ 50-100 ตัวทั้งยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าจากซากปลาตาย อย่างไรก็ตามจากผลการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าปริมาณออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ประกอบกับช่วงนี้มีสภาพอากาศหนาวเย็นทำให้ปลาปรับตัวไม่ทัน ไม่ได้เกิดจากโรคระบาดอย่างแน่นอน หากชาวบ้านจะนำปลาดังกล่าวไปรับประทานควรทำให้สุกก่อน เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายหรือผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย พร้อมกันนี้ยังแจ้งเตือนให้ชาวบ้านและเกษตรกร ได้ชะลอการเลี้ยงปลาในช่วงที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น เพราะจะเสี่ยงทำให้ปลาเกิดอาการช็อกตาย ซึ่งส่งผลให้ประสบปัญหาการขาดทุนได้ ปิดท้ายวันนี้กันที่ตำรวจศรีสะเกษค่ะ รวบ2ผู้ต้องหาชายหลังสงสัยล่อซื้อยาบ้า แต่คนร้ายไหวตัวทันพยายามวิ่งหลบหนีแต่ก็ไปไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ในที่สุดค่ะ
สองคนเป้าหมายสองคนขับอย่างไว หยุด เฮ้ย หยุด
ตำรวจชุดเฉพาะกิจจังหวัดศรีสะเกษสกัดจับกุม2ผู้ต้องหาชาย หนึ่งในนั้นเป็นลูกชายของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษลักลอบขายยาบ้า หลังเจ้าหน้าที่สงสัยล่อซื้อยาบ้าจำนวน 20 เม็ด 5,800 บาท แต่คนร้ายไหวตัวทันพยายามหลบหนีขับรถจักรยานยนต์ฝ่าวงล้อมการจับกุมทำให้ชนกับรถของเจ้าหน้าที่ และวิ่งหลบหนีลงไปในทุ่งนา แต่ไปไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ในที่สุดที่บริเวณบ้านหัวช้างบ้านค้อตำบลหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัย จากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 37 เม็ด ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพ ร่วมกันลงขันซื้อยาบ้ามาจากเอเย่นรายใหญ่ นำมาจำหน่ายให้กับลูกค้ากลุ่มนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายและมียาเสพติด ให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยผิดกฎหมายจากนั้นนำตัวผู้ต้องหาส่งมอบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสาน ช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ